ซีหนึ่งหนึ่งสองคัทหนึ่งเทคหนึ่ง
แพทมาแล้วเหรอ วันนี้มีอะไรให้กินบ้างอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไหนวาดคนดิ
ไม่เอา
วาดเด็กผู้หญิงให้
ไม่เอา
เร็ววาดเด็กผู้หญิง
ไม่
เร็ว
ไม่เอาว่ารูปไม่ได้เลยเค้กอะ
วาดเด็กผู้หญิงหน่อยวาดเด็กผู้หญิงที่แบบเวลาเราวาดตอนเด็กๆอะไม่ มันต้องมีรายละเอียดดี
พี่ชายเดี๋ยวหนูเอาหัวไม้ติดเสื้อเลยก็ได้
นี่ไงเด็กผู้หญิงเค้กอะเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนที่เอาไว้เดินในเกมเศรษฐีอะ
อ๋อ
ตัวเล็กๆกันนะใช่ตัวเดิน
ยาวเลยยาวเลยยาวเลยมีสองตัวพี่นะโอเคไหม
ไม่โอเคเลย
เข้าไปเลยลูก
แขนใหญ่ ขาใหญ่ หรือว่า
โอ้ย สดชื่น
พอพอพอโอ้โหอย่างเดียวปากไม่ต้องใกล้
เอ้า
คนด้วยขอชื่อร้านเขาเหอะบอกว่าเขา
มาติดเดียวเลยพี่ผม
สิบชุดก็ได้นี่เขามาสอง
ชื่อร้าน
ชื่อร้านเดี๋ยวผมให้อาร์ต
นั่นแหละ
ส่งให้นะ
มีเลขเด็ดปะ
เป็นพี่ดีนิดหน่อยจ้าตรงหัวมุมโต๊ะจ้า
โอเค
ขอน้ำให้นักแสดงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอโอเค
แต่ออนน่าจะออกแล้วนะเพราะวันนี้วันที่สิบหก
ทำไมตื่นมาแล้วหล่อเลยคะ
ใช่ คือตอนแรกถ้าหนูจะติดตรงนี้
ดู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 มัน
อ๋อ จริงๆต้องเปิด แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่หอมเยอะเลย ได้ไหมจ๊ะ
ติดอ่ะติดอ่ะ
ติด
ครับ
ใครให้ทางก๊อตมา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เราหันหน้ามาพี่หน่อยอ่ามาดูหน้าไม่
มา มาดูหน้าน้องไม้หน่อยเด้อ
น่าสงสารน้องเหมือนกันนะบางทีเข้า love scene หนักๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สงสารน้องน้องยังเด็ก
อ๋อ
เออ
นี่สงสารเหรอ
ไม่หมายถึงน้องเนี่ยหมายถึงตัวเมีย
โดนน้องกันทำแล้วอ่ะ
โดนน้องก็ท
โอ้ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ก็คือเหมือนแบบว่าปักปักเบิร์น
ำปาก burn มากเหมือนแดคิวล่าออกล่าเหยื่อ
เราสามารถกัดหูได้ปะได้
กัดหูได้ดิทำไมอ่ะ
หน้าแดงหน้าผากหน้าผากแดงนะ
เออน้ำหนักแดงจริงดูดิ
มันพูดเองมันก็ไม่มันพูดแล้วมันก็คิดมันพูดมันก็คิดภาพเออพูดมันคิดภาพหน้าผากมันแดงแล้วอ่ะ
มาถูดิมาถูดิ
ไม่มี
โอ้โห โอ้โหมีหน้าปิดหูตลอดก็ว่าเขาก็ว่าเออ
กูไม่เคยโกหก
ดูดิหูมันแดง
ไม่แดง แดง แดง
แดงแดงเป็นปื้นเลยเนี่ย
อ๋อหนูเอานี่มาทา
อย่าอย่า นี่จะติดอะไรทาหู
นี่เขาติดที่ปาก ว้ายว้าย
สาววาย
สาววายชง
เหยียบเต็มตีนเลยพี่ ขาล้มได้ทุกทางครับพี่ แต่เหยียบมันไม่ล้มนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง แต่ลิฟต์ไม้เต็มเลยพี่ก็ดูว่าใครดูดึงกว่าง่ายๆพี่ว่าน้องลุกแล้วนะพี่ก็ดูว่าลิฟต์ใครติดลิฟต์ใครอะเอาง่าย
เออไม่มีประสบการณ์เรื่องเนี้ย ก็ทุกเรื่องอย่างนี้มาเด็กมันไปหากันไหนวะ
มันมีกล้องกว้างอยู่สาม
อ๋อ
เดี๋ยวไปรับแค่ทีนึงมีหลายคันที่ถ่ายสิบคันสิบเนี่ย
ๆอ้าวนี่ไม่จบอีกเหรอ
โอ้ดูจนปากเปื่อยอ่ะ
เลนค่อยๆปลดกระดุมเสื้อเลิฟออกเลิฟวางมือตัวเองลงบนโซฟาเลิฟดันรู้สึกเจ็บที่ปลายนิ้วของตัวเองโอเค
โอ๊ยเจ็บนะเว้ยเงินค่อยๆปลดกระดุมอีกแล้ว ปลดกระดุมเก่ง
ปลดเก่งอะ
พี่เลนอ่ะใส่ลุกว่ะ
จริงเนาะ
เฮ้ยโดมอันนี้เราสดชื่นนะคะ แบบมีแรงในการทำงานต่อ
เอาปะ
เอออ่า
บนเตียงพี่เลนจะนอนอ่านหนังสือบนเตียงแล้วก็เดี๋ยวเลิฟก็จะมาขึ้นคล่อมค่ะคล่อมไปคล่อมมา
คล่อมไปคล่อมมาไปมา เขาคล่อมเราอีกแล้ว
เมื่อกี้เราคล่อมเขานะ
คุณแม่เขาจับน้อง
แม่อันนี้เหมือนแม่อ่านหนังสือลูกฟัง
นี่ ไงล่ะไงล่ะ น้ำยาอะไรก็ได้น้ำยาสับปะรด
ยังไง ขวา
ขวา อีกข้าง
ขวา
ดูดูพี่เนี่ย
ไม่มี เป็นไร
เป็นไงบ้างครับซีนที่แล้วซีนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะแต่มีคนเขินแล้วมีคนเก่งไปถามเจ้าตัวเลยว่า
โอเค
ทำไมเขิน
วันนี้เหลืออีกกี่ซีนคะเนี่ย
เหลืออีกครึ่งทาง
อีกครึ่งทางวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
เออนั้นหกโมงครึ่งค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้จบเบรกกี่โมงคะเนี่ย
สี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มสู้เขาสู้เขา
ไปถามคุณน้องเลยคุณน้องเขินมาก
โอเค
แอบไปถามประกันเขาด้วยพี่ดีน
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกรักแพทหรือยัง
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลา
แล้ววันนี้บอกรักเรนหรือยัง
อ๋อ
ฮะ
ทำไมพี่ต้องบอกรักเรนด้วย
หนูก็ไม่
พี่ดีนพี่ดีนจบแล้วพี่ดีนใจร้ายมาก
เลยอ่ะ
พี่ดีนใจร้ายเกินไปค่ะ
เดี๋ยวลองบอกรักดูก็ได้
พี่เค้กก่อนแล้ว โอ๊ยนึกว่าหลับแล้ว เมื่อกี้ลืมกดอัด
เนี่ยรอ รอถ่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ถูก
ด้วยการ
นอน สบายสุดๆนี่
จริง ชอบค่ะ ชอบซีนนี้ที่สุด
ซีนนี้ดีที่สุด
มากินด้วยกันสิ
ไม่กิน อืมอร่อย
แม่ใครเนี่ยทำไมหอมจังเลย ยูริค่ะ แม่ พี่ไรไหนแม่ เอา
เอาเลย ได้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ แค่พี่ดีนง้อด้วยขนมปัง น่ากินขนาดนี้ ก็หาย
ลองกินยัง
พอไหม
พี่หรือขนมปัง
ขนมปัง
เอาเพิ่มไหมคะหนูเบิ้ลจริงเหรอ ไม่เอาเดี๋ยวต้อง insert
And let me call you my girl, my, my, my. Let me call you my girl, my, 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 my girlfriend.